ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ เฟซบุ๊ค ฟาร์มสุขกระบือไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
PK แสนชัย
ตอนนี้มาเก็บตัว PK เลย และอยู่ที่ PK มีใครมาเป็นคู่ป้องซ้อมมั่งไฟต์นี้
ก็พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เฟซบุ๊กอายุเท่าไหร่แล้ว
15 บริบูรณ์ครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
170 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 ครับ 54
ม วยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าบูได้ครับ
ว่า วันนี้เราต้องมาเจอคีเลียนนะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยคีเลียนยัง
ศึกษาจาก
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูไว้
เข่าเหมือนกัน
เขาชนเขาเลยแล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมมาไหม
ก็จะมีหมัดมีศอกครับไป
อ๋อมีเพิ่มมาเนาะ แล้ววันล่าสุดเราต่อยไปกับใคร
ต่อยกับ อดัมครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้น็อกครับ
พ่ายแพ้น็อกไปวันนั้นทำไมมาไม่ดีหรือว่าไงวันนั้น
ลดเยอะครับ
อ๋อรถเยอะด้วยมันก็เลยมีปัญหาเนาะแต่วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
109
109วันนี้ต่อย112เลยเนาะเลยปล่อยขึ้นมาเลยมันได้ไม่บีบใช่ไหม อย่าง112นี่เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบครับ
เป็นไงบ้าง
มาพอดีพอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลยวันนี้ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเปล่า
ใช่ครับ
มาแจ้งเกิดที่ช่อง7นะ
ครับ
วันนั้นก็ต่อยที่นี่เหมือนกันแล้วหยุดไปกี่เดือนเนี่ย เดือนหรือ2 เดือน
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ก็เดือนหนึ่งได้เนาะแล้วนี้กลับมาใหม่แล้ววันนี้ก็พร้อมแจ้งเกิดไฟนี้คุมมากี่กิโลได้
ใช่ 4 กิโล 5
4 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
20 กว่าครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์และ FC เชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
แล้วเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ